กลับมาเจอกันเหมือนเดิมครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ผมเองก็จะพามาชมการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกของสหรัฐอเมริกากันอีกแล้ว แต่เป็นลีกโปรวอลเลย์บอลนะครับ ก็อยู่กับสโมสรออร์แลนโดวาคิรีที่พรพันธ์เกิดปราดไปโชว์ลีลาความสามารถ passion สูง ได้ใจเพื่อนร่วมทีมไปเต็มๆและยังมีช็อตเด็ดของพรพันธ์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วย เดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ จังหวะนี้ฟาด3 เมตรกลางครับ คืออินดี้อิกไนท์เนี่ยก็เป็นทีมระดับหัวตารางเลยก็ว่าได้นะครับ คือเคยแพ้มาก่อนด้วยสำหรับออร์แลนโด และจังหวะนี้ตีออกไปเลยครับแฟนๆของออร์แลนโดเองก็มาค่อนข้างที่จะหนาตาเลยสำหรับเกมนี้เพราะว่าเล่นในบ้านแล้วก็เป็นวันหยุดด้วย แล้วพันยกมาแล้วฟาดจังหวะนี้โอ้โห กัดฟันลงเลยครับ สวยจริงๆ ก็สุดยอดนะครับ อีกหนึ่งจังหวะครับ เอา under มาแล้วรับแล้วฟาดอุ้ยโอ้โห แม่แหวกตรงกลางศีรษะเลยครับตีหนักตีแรงนะครับ ก็น่าจะคุ้นชินกันแล้ว ว่าลีกอเมริกาเขาเล่นกันแบบนี้ครับ เล่นกันเร็วตีหนักตีแรง เนี่ยครับ จังหวะบอลเร็วสวยๆวาคิรีครับ ดูกันต่อครับ ดูจังหวะนี้ก้มเสิร์ฟแล้วเสิร์ฟเงยๆมาแล้วโอ้โหลงไปเลยครับ ลูกมุดครับลูกนี้ ลูกมุดสวยด้วยนะครับ เอาดูกันต่อครับ จังหวะนี้จะได้เสิร์ฟแล้วเสิร์ฟมาอีกครั้งโอ้เสิร์ฟหนักเสิร์ฟแรงต้องวิ่งมาเซตครับ แล้วหัวเสาฝั่งซ้ายใส่ซ้ายก็ยังไม่ได้แล้วพรพันธ์ยกมาข้างหลังเอเบอร์ครอมบียังไม่ได้เหมือนกันครับแล้วแย่งกันเซตจังหวะนี้โอ้โห พลาดเองครับแม่ไปแย่งกันเซตนะครับสำหรับอีกไหนแล้วจังหวะนี้ดูครับความไม่เข้าใจกันครับโอ้โห แต่ว่าเซตแรกเนี่ยแพ้ไปก่อนนะสำหรับออร์แลนโดครับโดนเบียดแซงในช่วงท้ายและดูบอลพันเล่นบอลเร็วครับ วิ่งมาแบบนี้ก็เอาแต้มไปเลยแบบไม่ต้องรับครับและดูจังหวะนี้ยกมาเซตบอล2จังหวะเอารับกัน 3-4 คนแต่ยังได้ครอมบีตีแก้ไปครอมบีตีแก้แล้วจังหวะนี้เห็ดมาหัวเสาโอ้โหติดบล็อกพรพันธ์ครับดูว่าวิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนนะครับโอ้โห พรพันธ์ครับสะใจสุดๆดูจังหวะนี้โอ้โห ติดมือแบบเต็มๆเลยครับแล้วเป็นตัวเซตที่บล็อกได้นะเนี่ยแล้ววิ่งไปไหนไม่รู้ครับเนี่ยมาดีใจกับเพื่อนร่วมทีมข้างสนามกับโค้ชครับโอ้โห สะใจเลยครับพรพันธ์เกมนี้บล็อกไปได้2คะแนนนะครับและดูจังหวะนี้โดนฟาดไปครับแม่แต่บล็อกเมื่อกี้เนี่ยมัน passion เต็มเปี่ยมแล้วก็สร้างความตื่นตาตื่นใจในสนามได้ดีเลย ดูครับจังหวะนี้ยกมาไหลหลังมาโอ้โห นี่ครับอินดี้อีกไนก็ไม่ใช่ทีมคิริวคิเรอะไรนะครับและดูบอลหน้าเน็ตแล้วโอ้โหรับล้นๆครับบอลแรก ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ในเซตแรกเลยครับเนี่ยเซตมาแล้วบอลหัวเสานี่แหละครับหมายเลข14ครับคนนี้ทีเด็ดที่ขาดของออร์แลนโดวาคิรีเลย แล้วเสิร์ฟมารับล้นๆเหมือนกันจังหวะนี้ตีแก้มาครับพรพันธ์จะให้ใครเลือกได้เลือกมาโอ้ยยังไม่เป็นแต้มครับ เลือกได้ไหมฟาดมาหัวเสาหยอดไม่ข้ามครับและก็เป็นแต้มออร์แลนโดวาคิรีครับตอนนี้ไล่ตามมาเป็น18-19 คะแนนครับแล้วยกมาไหลหลังเอาพรพันธ์รับสวยครับเป็นตัวเซตที่ขุดบอลได้เป็นตัวเซตที่บล็อกได้ครับโอ้โห พุ่งมา3คนโดนหลอกหมดเลยครับ แล้วจังหวะนี้ยกขึ้นมาบอลล้นไหมแล้ว3เมตรกลางใส่มายังไม่ได้ครับ แต่ว่าโดนจดยังไม่ได้เหมือนกันเอาละครับอีกไหนว่าไงอินดี้อีกไหนฟาดมาครอมบีรับสวยบอลพันเลือกได้ให้14ยังไม่ได้ครับ แล้ว under มาอีกครั้งต้องแก้มาครอมบีแล้วยกขึ้นมาฟาดอีกแล้วครับโอ้โห ต้องชมเลยครับจังหวะนี้สุดๆนะครับสำหรับอาเน่นะครับโอ้โหแล้วยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเป็นแต้มอีกแล้วครับนี่เป็นเดอะแบกของเกมรุกออร์แลนโดเลยนะครับเกมไหนที่ติดขัดเนี่ยบอกเขาเลยเขาทำแต้มได้แล้วแต้มที่เขาทำมันหนักด้วยแล้วจังหวะนี้ไม่ทันครับครอมบีก็รองไปแล้วแต่ไม่ทันนะครับ ดูลูกเสิร์ฟอีกครั้งครับอินดี้อีกไหนพรพันธ์รับมาแล้วครอมบีต้องแก้ครับจังหวะไม่ได้พรพันธ์เตรียมบล็อกแล้วนะครับคือถ้าใครตีมาก็พร้อมบล็อกเสมอแล้วจังหวะนี้โอ้โหทะลุบล็อกเลยครับสวยจริงๆ อีกครั้งหนึ่งครับโอ้ยลูกเสิร์ฟแพ้ลูกเสิร์ฟเซตแรกแพ้ลูกเสิร์ฟครับคือเสิร์ฟหนักเสิร์ฟแรงโดยเฉพาะในช่วงท้ายเนี่ยและดูจังหวะนี้พรพันธ์ติดมือแล้วโอ้ย เป็นแต้มนะครับโอ้โหสาบล็อกได้สวยแล้วครับเมื่อกี้ สุดท้ายก็กลายเป็นอินดี้อีกไนท์ครับเอาชนะไปได้ในเซตแรกมาต่อที่เซตที่2ครับเซต2เนี่ยก็ยังคงเป็นออร์แลนโดนะที่ออกสตาร์ทได้ดีกว่า นะครับได้แต้มแรกไปแล้วครับแล้วดูจังหวะอินดี้ X ไหนบอลเร็วมาพรพันธ์รับอีกแล้วอยู่ที่ไหนบอลไปหาตรงนั้นคอมบีไม่ได้ครับเอาละครับพรพันธ์เลือกได้เลือกได้เลือกจังหวะนี้ยังไม่ได้ครับพรพันธ์ under ฟรีมาฟาดอีกครั้งโอ้ยไม่ลงครับ โอ้โหน่าเสียดายครับจังหวะนี้ ได้เลือกแล้วนะครับเมื่อกี้แต่ไม่ลงแล้วเสิร์ฟมาพรพันธ์อันยกมาโอ้โห ต้องแบบนี้ครับต้องเล่นบอลเร็วแบบนี้สุดยอดครับ แล้วเสิร์ฟมายกขึ้นมาฟาดแล้วโอ้ไม่ทันครับ พอดูวอลเลย์บอลแบบนี้แล้วก็สนุกไปอีกแบบนะครับคือเล่นกันเร็วมากถ้าเกิดว่าทีมไทยของเราเล่นได้แบบนี้แม่เด็ดขาดแบบนี้ก็มีลุ้นเลยครับโอลิมปิกก็มีลุ้น หรือว่าเข้ารอบลึกๆเนี่ยก็มีลุ้นดูจังหวะนี้ ไหลหลังมาครับยังไม่ได้ ยังได้แต้มยากอยู่แลนดี้กันนานครับเอาละพรพันธ์ยกกลับหลังมาครอมบี้โอ้ยหลังหักเลยครับจังหวะนี้โอ้โห เจอครอมบีเข้าไปครับตีอยู่เส้นหลัง3 เมตรกลางเลย แทบจะไม่ได้กระโดดและโดดเอาคืนครับโอ้โหแต่ว่าออกครับจังหวะนี้แม่ตีหนักตีแรงแต่ไปตีออกครับเอาละครับเป็นแต้มออร์แลนโดแล้วล้นมาแบบนี้ยังไม่ได้ยกขึ้นมาแล้วตีฟาดมาจังหวะนี้เอา ลงไม่ลงครับลงนะครับจังหวะนี้ อีกครั้งหนึ่งครับเสิร์ฟมารับบอลสวยมากไหลหลังมายังไม่ได้ครับต้อง under แก้มาตีแก้วางๆแต่ว่าเหมือนไม่แก้ครับเหมือนเป็นแต้มเลยครับโอ้โห เป็นจังหวะตีแก้ครับแต่กลายเป็นตีแก้ยอดเยี่ยม เอาแล้วครับตอนนี้ ไปกันใหญ่แล้วครับเสิร์ฟมาแล้วรับล้นล้นไหมไม่ล้นแล้วดูครับ ใครครับเนี่ยโอ้โห วิ่งแบบคล่องตัวมากนะครับทั้งจังหวะกระโดดสูงทั้งจังหวะตีแล้วฟาดมาจังหวะนี้ติดมือแล้วครับติดมือแล้วต้องโยกไม่โยกเอาอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ต้องยอมครับตีคมจริงๆการวางมือการ ปะทะเนี่ยสุดๆนะครับสำหรับอินดี้อีกไนก็ไม่แปลกที่เขาเองก็อยู่หัวตารางเหมือนกันแต่ว่าพอแพ้แล้วเนี่ยหล่นไปอยู่กลางตารางเลย อ้าวอย่างได้แต้มครับออร์แลนโดวาคิรีจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ แล้วเสิร์ฟมาจังหวะนี้โอ้ยเสิร์ฟดีแต่ว่าเขาก็รับดีแล้วเขาฟาดมาติดบล็อกเอ้า คุยกันไม่รู้เรื่องครับจังหวะนี้อยู่ตรงใจกลางนั่นแหละครับเป็นจุดเกรงใจแล้วจะเป็นจังหวะเสิร์ฟครับเสิร์ฟมารับ เซตมาจังหวะนี้ต้องหยอดหยอดพรพันธ์ก็รับบอลสวยมากแล้วจังหวะนี้ under มาสวยอุ้ยแล้วบอลสองจังหวะเอาเป็นแต้มเลยครับโอ้โห ไปโดนอะไรกันเมื่อกี้บราวน์ครับกระโดดฟาดจังหวะนี้บอลมันเหมือนล้นๆมาแล้วเสิร์ฟโอ้ยอีกแล้วครับ เสิร์ฟดีมากๆนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับเนี่ย ยังไม่ได้ครับยกขึ้นมาฟาดติดมืออีกแล้วครับโอ้โห เอาแล้วครับเกมบล็อกครับเกมบล็อกสร้างโมเมนตัมใหม่ให้กับออร์แลนโดวาคิรีแล้วเสิร์ฟอีกแล้วครับโอ้โห เซตแรกเนี่ยเสียด้วยลูกเสิร์ฟเซต2ก็ได้ด้วยลูกเสิร์ฟสำหรับออร์แลนโดครับมือเดียวฟาดยังไม่ได้แล้วฟอนวันเซตแล้วตีพรพันธ์โอ้ยไปพลาดครับจังหวะนี้ แม่ แล้วอีกหนึ่งจังหวะยกมาพรพันธ์ยกบอลเร็วเป็นแต้มครับ เอาละก็ยังนำห่างอยู่6คะแนน7คะแนนนะครับสำหรับออร์แลนโด แล้วยกขึ้นมาแล้วเซตขึ้นมาตัวไกลตีลูกนี้ ทำแต้มได้ perfect มากสำหรับ Member Mens นะครับ Member Men นะครับเมื่อกี้หมายเลข7ก็ดูข้อมูลมาแล้วแล้วจังหวะนี้ฟาด Member Men รับได้ครับเอาละเราวิ่งตีแล้วตีจังหวะ <laughs> ตีหนักตีแรงแล้วกระชับมากสำหรับการเล่นเจ้าตัวแล้วฟาดจังหวะนี้เอาคืนบ้างครับโอ้โหก็ไม่ยอมเหมือนกันไม่ยอมนะครับไม่ยอมง่ายๆสำหรับออร์แลนโดฟาดมาฟาดกลับทีใครทีมันนะครับดูจังหวะนี้ยกมาเมมเบอร์เมนยังไม่ได้เอ้า โอ้โหบล็อกไปแล้วขาตายครับบอลมันล้นแล้วเป็นพรพันธ์อีกแล้วครับโอ้โหจับบล็อกได้ครับดูอีกครั้งครับพรพันธ์ครับบล็อกเมมเบอร์เมนนะครับอดีตกัปตันในฤดูกาลที่แล้ว โอ้สุดๆจริงๆครับและดูจังหวะนี้ยกมาแล้วหยอดไม่ได้ได้ด้วยครับ แม่ <laughs> หัวร้อนเลยครับสำหรับ อินดี้อีกไหนแล้วดูครับโอ้โห เสียเยอะมากนะครับแล้วเสียเองด้วย กลายเป็นว่าฝั่งของออร์แลนโดวาคิรีฟอร์มดีโมเมนตัมสวยซะงั้นแล้วยกขึ้นมาตีจังหวะนี้ไม่ข้ามครับไม่ผ่านแล้วฟาดคืนเอาไม่ได้ครับโอ้โดนเอาคืนก็ ไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับ สุดๆแล้วดูจังหวะอีกครั้งหนึ่งยกขึ้นมาแล้วตีจังหวะนี้ออกไปเลยครับเมมเบอร์เมส โอ้โห เสิร์ฟอย่างต่อเนื่องเลยครับออร์แลนโดวาคิรี แล้วเสิร์ฟมารับสวยเซตขึ้นมาแล้วฟาดจังหวะนี้เอาต้องให้เขาครับจังหวะนี้ต้องให้ครับและอีกครั้งหนึ่งไหมให้ใครครับเมมเบอร์เมสยังรับเอาแล้วครับเหมือนจับทางได้แล้วพรพันธ์ยกมาแล้วฟาดจังหวะนี้ลงไปเลยครับโอ้โหอาเบอร์ครอมบีครับสวยๆเลยครับมือซ้ายของเขา แล้วเสิร์ฟเองด้วยนะครับเสิร์ฟมาแล้วโอ้ยหมุนจังหวะนี้ โอ้ลูกสูตรลูกนี้สวยครับหมุนมาตี คือตีแทรกตรงกลางแล้วครับเมื่อกี้ก็เห็นไม่บ่อยเหมือนกันแล้วไหลหลังคืนเอาทีใครทีมันเหมือนกัน แหม ก็สุดๆนะครับสุดๆแต่ละคนจัดหนักจัดเต็มกันทั้งสองทีม เมมเบอร์เมนเสิร์ฟเองครับและดูลูกเสิร์ฟของเธอบ้างเสิร์ฟหนักๆพรพันธ์วิ่งมาเซตนิดนึงและให้มาและอันเน่ไม่ได้ครับแล้ว ตีมาจังหวะนี้ลงหรือเปล่าโอ้โหไม่ลงครับออกเป็นแต้มของออร์แลนโดครับ เอาต่อเนื่องครับรับพรพันธ์เซตขึ้นมาแล้วตีวางๆเมมเบอร์เมนรับได้แล้วแก้มาแบบนี้ของชอบของหวานของพรพันธ์ของหวานของหวานเลยครับยังไม่ได้ครับ ยังขมอยู่แล้วฟาดคืนเอารับมาแล้วพรพันธ์ยกอาเบอร์ครอมบี้ อุ้ยเมมเบอร์เมนพุ่งรับสวยและก็เป็นแต้มเหมือนเดิมครับโอ้โหเอาไม่อยู่นะครับลูกตีของครอมบีเนี่ยโหดจัดเลยครับเอาอีกครั้งหนึ่งครับยกขึ้นมาแล้วฟาดจังหวะนี้โอ้ยขาตายกันทั้งทีม นี่นะครับลีกอเมริกาครับตีได้ทุกทิศทุกทางไม่ว่าช่องจะอยู่ตรงไหนก็จัดหนักจัดเต็มได้หมดดูจังหวะจะได้เสิร์ฟครับเสิร์ฟมาแรงๆรับสวยมากพรพันธ์ยกบอลเร็วครับยังไม่ได้แล้วเอาละครับเมมเบอร์เมสยอดมาพรพันธ์อ่านได้ดียกขึ้นมาอาเบอร์ครอมบี้ยังไม่ได้อีกครับแล้วอุ้ยยกมา ต้องแก้สุดท้ายโอ้โห พยายามแก้เลยครับมันแก้ไม่ได้ครับกลายเป็นแต้มออร์แลนโดอีกครั้ง ก็เสิร์ฟยาวๆต่อเนื่องครับเสิร์ฟมาจังหวะนี้ แล้วรับหยอดไม่ทันเหมือนกัน มาชมกันต่อครับจังหวะนี้เสิร์ฟของอินดี้อีกไนท์แล้วพรพันธ์ยกขึ้นมาอาเบอร์ครอมบีครับ มือตบคู่บุญหัวเสาคู่บุญของบอลพันธ์และเป็นแต้มอีกแล้วครับโอ้โห คือฉาบฉวยโอกาสได้ดีมากนะครับออร์แลนโดแล้วตีมาอีกครั้งหนึ่งครับเมมเบอร์เมสแล้วลงหรือเปล่าลงด้วยครับจังหวะนี้โอ้โห เนี่ยนะครับพรพันธ์นะครับเหมือนให้เครดิตพรพันธ์ด้วย หลอกครับหลอกจังหวะนี้โอ้โห มีส่วนร่วมกับเกมเยอะมากๆครับตีมาจังหวะนี้ก็รับแล้วพรพันธ์พุ่งรับเองเหมือนติดป้ายโฆษณานิดนึงแล้วต้องแก้ครับดูอินดี้อีกไหนขอเน้นๆเหมือนกันครับโอ้โหไม่พลาดเลยนะครับจังหวะที่สมควรได้ก็ทำได้ แล้วจังหวะนี้เสิร์ฟมาใหม่ครับเอาละครับพรพันธ์ไหลหลังมาก็ไม่พลาดเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกทีใครทีมันนะครับไม่ยอมง่ายๆ สวยจริงๆนะครับทั้งสองทีมเลย ดูจังหวะนี้ อันนี้เป็นเมมเบอร์เมสนะครับตีมาก็ยังไม่ลงแล้วจังหวะนี้พรพันธ์เซตนั่งเซตนั่งเซตแล้วยังไม่ได้ครับเอาละครับยืนได้แล้วยืนได้แล้วจังหวะนี้ตียังไม่ได้อีกเอาละอินดี้อีกไหนเหมือนกัน3 เมตรกลางอุ้ยรับทันไม่ทันครับยังทันยังทันอยู่ครับยังทันแล้วจังหวะนี้เอาต้องฟรีบอลแก้และฟาดมาโอ้ยออกหรือเปล่าออกนะครับแต้มนี้โอ้โหแรลลี่กันตั้งนานครับชมกันต่อเลยครับดูพรพันธ์ยกมาบอลเร็วครับ ก็สู้กันอย่างสูสีนะครับในเซตที่4ก็ถือว่าแต่ละทีมเนี่ยเอาเรื่องนะครับดูจังหวะนี้ยกคืนยกคืนไหลหลังพรพันธ์รับสวยมากรับ defense ดีแล้วจังหวะนี้หยดหยอดได้ด้วยครับรู้สึกว่าจะง่ายนะในการเล่นเกมรุกของออร์แลนโด ดูจังหวะนี้เสิร์ฟมาพรพันธ์ต้องวิ่งเซตจังหวะนี้เซตมาก็เอาเท่าที่ได้เลยครับ ดูอินดี้อีกไหนบ้างครับเขาเซตมาเมมเบอร์เมนยังรับได้สวยบอลพันให้ใครให้ครอมบีมือตีคู่บุญครับยังไม่ได้อีกแล้ว3 เมตรกลางยอดโอ้ยจังหวะ หลงกันทั้งทีมครับ แม่ เหลี่ยมจัดจริงๆครับ และดูจังหวะนี้ครอมบีมือตีคู่บนอีกแล้วเป็นแต้มนะครับอย่างที่บอกเลยได้ง่ายมากนะครับไม่ว่าจะทำยังไงก็ได้แต้มนะครับไม่ว่าจะเป็นการตีแรงหรือว่าการหยอดเหมือนหวาดผวากันแล้วครับสำหรับอินนี่อีกไนท์แล้วยกมาฟาดคืนครับตีหนักอย่างเดียวและดูจังหวะนี้ต้อง under ตีแก้เอาไม่แก้ด้วยครับโอ้โหไม่ใช่ตีแก้นะครับและสุดท้ายก็เป็นฝั่งของออร์แลนโดวาคิรีครับเก็บชนะได้ในเกมนี้เอาชนะไป3-1 เซตพังอาจขึ้นมาอยู่อันดับที่3ของตารางและพรมันเองครับเหมือนเป็นเกมเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ถึงแม้ว่าจะเล่นมานานก็ตามแต่ว่าเกมนี้โชว์ความสามารถโชว์ความเป็นเดอะแบกอย่างแท้จริงยังไงก็รอตามกันต่อในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับออร์แลนโดวาคิรีส่วนคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย